Fly in Bangkok แต่ฉันลืมบอกแม่ ตาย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 แน่ อย่าให้รู้กลัวแม่น้อยใจ คนอีสานก็มา คนทางใต้ก็มี สนุกดีที่มาพบกัน เย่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 รักคนเหนือเขาแล้ว
มึงก็ไม่ต้องเล่นเรื่องนี้หรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้รันโอ้โหมาพอดีเลยไอ้น้องรักนี่
ผมผมรีบพี่เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะ
เฮ้ยจะรีบแป๊บเดียวพี่ขอเวลาแค่สองนาที
เรื่องที่เองชอบสาวไอ้ตรงในระเบียงฝั่งตรงข้ามห้องเองอะนะแล้วเขาก็หายไปสามวันเนี่ยนะลักษณะสาวนั่นเป็นไง
ตาโต ปากนิดจมูกหน่อย
ไม่รู้จักได้ไงเมื่อเช้าเขามาซื้อของที่ร้านพี่
เฮ้ยเขาซื้อของที่นี่เหรอ
เออขาวสวยน่ารักอ่ะ
ฮะ
ตัดใจไปเลยไอ้รานมึงตัดใจไปเลยเขาน่ะคนละชั้นกับเองแต่ถ้าเป็นพี่อาจจะไม่แน่เว้ย
เนาะ ใส่ลาย ทำใส่ลายเออไม่จริงหรอก
เขาชื่อน้องน้ำตาลฉันรู้ข่าวมาว่าเขาเป็นเด็กเสีย ผมบอกพี่อย่างนะ ว่าไอ้แอนเนี่ย ปากเหม็นมาก
ผมแปรงฟันทุกวันพี่ เอ้าเฮ้ยพี่เขาหายไปไหนอะ
นั่นไงมึงทำลูกค้าหายอีกแล้วกูบอกไงหลายทีแล้ว
ฮะ ผู้ผู้ผู้หญิงผู้หญิงทำไม โอ้ย พี่สาวคนนั้นนี่
พี่หมายถึงว่าเราสองคนเนี่ยใครเหมาะที่เป็นผัวมีนา
เลือกผัวแล้วไม่ใช่เลือกลูกหมา
เอ๊ะลูกหมาเออลูกนี่หนูเปรียบเปรียบพี่เป็นหมาเหรอ
พี่คะ พี่เข้าห้องเถอะค่ะ ข้างนอกมันมีอะไรเหรอคะ
ผมล้างจานอยู่
จานอะไรของแก ก็เพิ่งล้างไปเมื่อเย็นนี่หว่า แล้วถ้าจะไม่เข้ามาเนี่ยก็ปิดประตูซะฝุ่น พี เอ็ม มันเข้าเว้ย
เออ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 
มีข่าวอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้เมื่อยดูดิ
ข่าวเยอะเลยคุยอะไรเนี่ย แจ็คแฟนฉันโดนเมียแทง ว่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เอาเหอะมันไม่มีไม่ตายเรื่องอื่นหรอกตายเพราะเมีย เที่ยวกูว่าไอ้แอดนั่งมามองหน้ากูอย่างงี้วะ
มึงก็ไม่ต้องเล่นเรื่องนี้หรอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้รันโอ้โหมาพอดีเลยไอ้น้องรักนี่มานี่เลยวันนี้พี่มีของเข้ามาใหม่ๆเลยเดี๋ยวลดราคาให้พิเศษเลยมา
เออผมผมรีบพี่เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะ
ไงวะ เฮ้ยจะรีบแป๊บเดียวพี่ขอเวลาแค่สองนาทีจัดไปจัดไปมานี่มาดูของใหม่
นี่นี่นี่ไอ้เมื่อย น้องมันรีบนะเว้ยก็ให้มันไปทำธุระให้เสร็จก่อน ไปเถอะไป
ขอบคุณมากครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร อะไร
เชือกรองเท้าหลุดนี่ผูกดียืนมาผูกดีก่อน ผูกดีเลยเดี๋ยวเดินไปข้างหน้ามันล้มขึ้นมาอันตรายนะเว้ยน้อง
โอ้ยนี่บ้า น้องเขารีบไม่รู้เรื่องไงวะให้น้องมันผูกเองก็ช้าดิมึงผูกให้น้องเลยจะได้ไวๆหน่อย
ให้กูผูกให้เหรอ
เออดิมึงผูกเชือกไวอยู่แล้ว
เออน้องเอาเงินอะไร
เอาเงื่อนอะไรก็ได้พี่เร็วผมรีบ
เงื่อนพี่รอดไหมเอาแบบแน่นๆเลยนะ
เออเออใจน้องใจน้อง
เออเงื่อนพี่รอดเลยดีกว่า
ใจน้องเลย มึงผูกเป็นเนี่ยให้แอดเป็นไหมเนี่ย
เร็วๆดิพี่
เอ้ยเดี๋ยวนะ เงื่อนพี่รอด มันขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาวะ
มันซ้ายทับขวาซ้ายทับขวาก็ได้อะ
มึงจะซ้ายจะขวาก็ผูกไปเถอะ
อ่ะเรียบร้อยน้องไปเลย
โอ้ยขอบคุณมากผม เออเอา อะแล้วพี่บ้านนี่ผมเดินไงอะเอ้า
นี่แอด
เออ
เดินอย่างนั้นไม่ใช่เงินพี่รอดแล้วกูว่าเดินไม่รอดสภาพเนี้ยนะ
แต่กูเรียนมามันเป็นอย่างนี้ไงมันผูกงี้อ่ะ
แต่มันก็คนละข้างไงมึงไปผูกรวมกันจะเดินยังไงอ่ะ
อ้าวมันอันตรายไหมล่ะค่อยๆเดินอ่ะเหมือนชาลีแชปปินอ่ะมึงลองเดินดิ เนี่ยลองเดินดิ
ผมอยากให้เชือกรองเท้ายาวพอผูกคอพี่สองคนตายมากๆเลยผมไม่ทันแล้วเนี่ย
เอ้าทันอะไรของมันวะ
ผมรีบไม่ทันไงวะ เฮ้ย เหมือนไม่ได้ยกเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เข้าใจแล้วเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้นี่
แต่ผมไม่เข้าใจ
เอ้ย อะไรของเองวะเองไม่เข้าใจอะไรให้ร้านไม่เข้าใจอะไร
ก็ ไม่เข้าใจทำไมพี่ต้องให้ผมมาถือป้ายอย่างนี้เนี่ย
อ้าวเฮ้ยนี่ไอ้รัน ทำป้ายมาเนี่ยตัดผมชายแปดสิบบาทเนี่ยทำมาเพื่ออะไรไม่ต้องตะโกนไงจะตะโกนเหรอตัดผมชายแปดสิบบาทแปดสิบบาทไม่เจ็บคอฮะ
นี่ฉันจะบอกให้ด้วย
เออ
ไอไอเดียตรงนี้นะ นี่ มันสมองข้าล้วนๆไม่ต้องเสียแรงการตะโกนเห็นแค่ป้ายรู้แล้วเดินเข้ามาตัดได้เลย
เออโอ้ยไม่ใช่ที่ผมหมายถึงนั่นคือทำไมผมต้องมาถือป้ายให้พวกพี่เนี่ย
อ้าวไอ้รันทำไมพูดจาเงี้ยนี่ไอ้รัน
เออ
ฉันรู้นะว่าเองเนี่ยนะต้องไปร้านพี่อ๋อยเนี่ยตอนช่วงเย็น
ใช่
ช่วงนี้เองว่างเองก็จะช่วยกันหน่อยดีวะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนะพี่โทษนะใครคนบ้าที่ไหนจะมาตัดผมนี้เนี่ย ฮะวินมอไซค์อยู่เนี่ยตัดเนี่ยเหรอ
เฮ้ พอเองถามนี่ก็มันก็ต้องมาที่ข้าอีกดิ เพราะข้าเนี่ยเป็นคนคิด
อ๋อไอเดีย
คือไอเดียของข้ามันเป็นแนวคิดใหม่เว้ยต่อไปนี้ร้านตัดผมเราจะตัดแบบ outdoor
อ๋อ
หนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครตัดเหมือนเราเผื่อคนเขาไม่อยากไปตัดที่ร้านไงก็เลยต้องมาตัดที่นี่นี่
เฮ้ย
โอ
เป็นไง้
แล้วร้านน่ะเดินไปอีกสิบเก้าก็ถึงแล้วพ่อ
ใช่สิบเก้า
เออว่ะ
ไอ้รันมันก็พูดถูกนะเว้ยเออเอางี้ดีกว่าตรงเนี้ยมันใกล้ไป
ไกลตรงไหน
ไปตรงตีนสะพานฝั่งนู้นดีกว่ามันไกลกว่า
ย้ายฝั่งนู้นไอ้ดีหัวคิดดีไปไปยกยกยก
ไป
โอ้ยพี่ ตรงนี้ก็ได้แต่พักเรื่องนี้ก่อนเถอะเอาเรื่องผมก่อน
เออ
โอ้โหนี่ไอ้รันเรื่องที่เองชอบสาวไอ้ตรงในระเบียงฝั่งตรงข้ามห้องเองอะนะแล้วเขาก็หายไปสามวันเนี่ยนะนี่ ลักษณะสาวนั่นเป็นไง
เขาก็เป็นคนสวยนะพี่แล้วก็ น่ารักเลยอะ ตาโต ปากนิดจมูกหน่อยผมยาวๆสวยๆหุ่นดีมากๆเลยพี่
อ๋อ ไอ้ผู้หญิงที่ว่านะที่ผมยาวตาโต
ใช่ ใช่
หุ่นดีๆ
ที่เขาหน้า
นมใหญ่
เอออันนี้ผมไม่ได้สังเกตเหมือนกันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะผมสังเกตดู
เฮ้ยสังเกตอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยรันสมัยนะเว้ยมองด้วยตาอย่างเดียวไม่ได้
ถูก
มันต้องจับด้วย
จับเข้าไป
โอ้ยบ้าพี่ผมไปทำอย่างนั้นผมก็โดนเขาตบไปดิ
เฮ้ยไม่โดนหรอกเว้ย แต่ที่เองเอ่ยมานะเว้ย หน้าตาน่ารักตาโตผมยาวหนุ่มโตมีอยู่คนเดียวเว้ยอยู่คอนโดนู้นน้องน้ำฝนเว้ยนี่เคยเจอแล้วบอกได้เลยนะนิสัยเนี่ยหยิ่งมากหยิ่งมากๆจริงแล้วรู้เปล่าทำอาชีพอะไร
ทำอาชีพอะไรวะ
อะไรอะ
ใส่ลาย
ทำไซไลน์
เออ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เออ
ไม่จริงหรอก
ไม่ใช่แล้ว
เรื่องจริงเว้ยนี่วันก่อนนะกำลังจะเดินเข้าร้านปุ๊บ อยู่ดีมันทักมาอ่อยพี่แอดจ๋าพี่แอดจ๋าเหมือนมันจะกินฉันอะเธอไม่เอาบอกไม่เอาหรอกมันบาปไม่ดีไม่ชอบ
โอ้ยบาปไม่ดีทุยไอ้ขี้โม้ไม่ใช่เว้ยเอามาจากไหนฮะ
ทำไมอะ
ชื่อนี้เอามาจากไหนเขาชื่อน้องน้ำตาลแกถามฉันนี่เขาเป็นคนบ้านเดียวกับฉันลพบุรีเว้ย
ลพบุรี
ใช่ นี่เขาเคยไปกู้ตังค์ที่บ้านฉันเลยนะเว้ยเห็นฉันไงชอบไงลูกคนรวยอะ
เออ
มาอ่อยมาให้ฉันไม่ยุ่งเว้ยแต่ไม่เจอกันประมาณสองสามปีแล้ว
ทำไปเล่นไป
มาเจอที่นี่ว่ามันสวยขึ้นเยอะ
ชื่ออะไรนะ
ประเด็น น้องน้ำตาล
โอ้ย
นี่แต่เขาว่านะเว้ย
ทำไม
ลักษณะนี้นะสวยขนาดนี้มีเงินศัลยกรรมขนาดนี้นะเว้ยฉันรู้ข่าวมาว่าเขาเป็นเด็กเสีย
อีกแล้วไม่จริงอะพี่
จริง
นี่คนนี้ก็บอกไซไลน์นี่ก็บอกเด็กเสีย
มันพูดไปเรื่อยอะนะนี่เขาชื่อน้ำฝนมึงก็ผิดตั้งแต่ชื่อแล้ว
ผมไม่เชื่อ
เขาชื่อน้ำตาลทำงาน
น้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสียเว้ย
น้ำฝนไซลายเว้ย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำฝนเด็กเสีย
น้ำตาลไฟไหล
อ้าวเนี่ยผมพูดนี่
เอาไปทำกูกันอะไร
น้ำฝนไซลายเว้ย
น้ำตาลเด็กเสียเว้ย
น้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำฝนน้ำลาย <laughs> ผมพูดผิดน้ำฝนไซลาย
น้ำตาลเด็กเสีย
น้ำลายเด็กเสีย